คลิปนี้เรามาหยอดน้ำมันพัดลมเด้อครับพี่น้องครับ มาเบิ่งครับว่าหยอดหม่องใดมันครับ เพราะว่าใบพัดมันอยาก มีเสียงดังครับ ที่แรกเราก็เปิด ครับ เปิดฝาครอบหน้าออกครับ เปิดฝาครอบหน้าออก ครับ เปิดฝาครอบหน้าแล้วก็ ถอดใบพัดออกครับ ถอดใบพัดออกครับ ถอดฝาครอบหลังออกน้ำครับ ฝาครอบใบพัดตั้งหลังนี่ก็เอาออกมาครับ เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำมันจักรครับ หยอดลงหม่องเข้ามันนี่แหละครับ นี่ครับ หยอดลงหม่องเผามันครับ หยอดพอประมาณนะครับ แล้วก็เอามือหมุนครับ หมุนพ่อมันครับให้น้ำมันมันไหลลงไปครับ อันนี้คือ หยอดทั้งหน้ามันครับ อันนี้ก็หยอดทั้งหลังน้ำเลยครับ หมุนตัวสายมันนี่ออกครับ หมุนฝาครอบหลังออกน้ำครับ แล้วก็หมุนฝาครอบตัวนี้ออกน้ำเลยครับ นี่ครับ หมุนฝาครอบ แกนซ้ายมานี่นะครับหมุนฝาครอบแกนซ้ายมานี่นะครับ ครับ แล้วก็ หยอดน้ำมันลงเพลามันนี่แหละครับ หยอดน้ำมันลงเพลามันนี่แหละครับ ครับหยอดลงเพลามันนี่แหละ แล้วก็เอามือหมุนครับ มือหมุนมองนี้นะครับ ห้องแกนมันนี่แหละ หยอดลงอีกครับ หยอดลงเพลามันนี่แหละครับ แล้วก็มือหมุนครับ ให้น้ำมันมันไหลลงไปน้ำเพลามันนี่นะครับ มือหมุนเบิ่งมันมอนแล้วก็ มันหมุนคล่องแล้วก็โอเคแล้วครับ แล้วก็ประกอบขึ้นครับ ฝาตัวนี้ประกอบขึ้นครับ ประกอบขึ้นครับ มือหมุนเบิ้งครับ ประกอบขึ้นครับ ประกอบใบพัดขึ้นครับ เดี๋ยวก็มือหมุนใบพัดเบิ้งครับ อ่าครับ ปิดฝาครอบหน้า คือเก่าครับ ปิดฝาครอบหน้า เปิดเกียร์สามไว้ครับ เสียบปลั๊กเบิ้งครับ อ่าครับ หมุนดีครับ เสียงเงียบครับ หลังจากหยอดน้ำมันแล้วครับ อันใดมัน งาออกเขาก็บีบขึ้นครับ อันใดมันงาออกเขาก็บีบขึ้น ประกอบขึ้นครับ ใส่กับประกอบขึ้นครับ ครับ เป็นจั่งใดครับ หมุนดีปานหยังครับเทิงเงียบครับหยอดน้ำมันเรียบร้อยแล้ว